สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ช่องของเราก็จัดทำขึ้นมาสำหรับสมาชิกมือใหม่นะครับ ใครที่เป็นมือเก่าก็สามารถกดผ่านได้ครับ อี พี นี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องการทำงานนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตว่าทุกชิ้นส่วนที่ผมพูดไม่ว่าจะเป็นโหลดนะครับ ค้อน ไก หัววาล์ว ผมจะต้องพูดถึงการทำงานของมันทุก ทุกชิ้นนะครับ สาเหตุก็เพราะว่า เราต้องรู้จักการทำงานของมันนะครับ ทุกชิ้น ชิ้นส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในของมัน เราต้องรู้จักนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้จัก การทำงานของมัน เวลามันพังหรือเวลามันเสียมา เราจะรู้ว่าจุดไหนที่มันเสีย นะครับ โอเคครับ การทำงานของเกจนะครับ อันดับแรกนะครับ เกจอ่าที่ใช้กันนะครับ อ่าก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกนะครับ ตามรูปนะครับผม จะเป็นเกจแบบ เบลโลนะครับ เกจแบบเบลโลนะครับ โครงสร้างของมันก็จะคล้ายๆกับลูกฟูกนะครับ ภายในลูกฟูกก็จะเป็นกลวงนะครับ สามารถยืดยืดหยุ่นตัวได้นะครับ ปลายอีกด้านของมันก็จะเปิดเห็นไหมครับ ปลายด้านบนครับ เปิด เปิดรับแรงดันนะครับ ไหลเข้ามานะครับ มาอีกด้านนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ จะไปยึดกับเข็มชี้วัดระยะนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ พอเราอัดลมเข้าไปนะครับ มันก็จะยืดหยุ่นยืดหยุ่นนะครับ เข็มก็จะแสดงการทำงานนะครับ อ่าทีนี้ เกจตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี่ เป็นเกจแบบบูดองนะครับ เกจแบบบูดองนะครับ จะมีลักษณะ เป็น ขดลวดทองแดงนะครับกลวงนะครับ ข้างในจะเป็นรูนะครับ มีพื้นที่หน้าตัดเป็นวงรีนะครับ ซึ่งเมื่อความดันเข้าไปภายในท่อนะครับ ขดบูดองนี่จะพยายามยืดตัวออกนะครับ เป็นวงกลมนะครับ จึงทำให้แขนที่ต่อกับเข็มอ่ะ ชี้หมุนเลื่อนขึ้นนะครับ แสดงความดันที่เกิดขึ้นนะครับ เกจบูดองนี่ จะคล้ายๆกับเกจที่เราใช้งานนะครับ นี่ครับ มาดูเกจที่เราใช้งานนะครับ เกจที่เราใช้งาน มาดูภายในนะครับ เห็นไหมครับนี่คือภายในของเกจแรงดันของเรานะครับที่เราใช้งานกันนะครับ มันจะคล้ายๆกับเกจบูดองนะครับเกจบูดองเมื่อกี้มันจะมีเป็นตัวเฟืองนะครับในการ อ่ายืดนะครับ แต่แต่ของเรานี่มันจะไม่มีนะครับ การทำงานจะเหมือนกันนะครับ ลมจะเข้าตรงนี้นะครับ ลมจะเข้าตรงนี้ โฟกัสไหมนะ นี่ครับลมจะเข้ารูนี้ เข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาตรงนี้แล้วก็ จะไหลนะครับตามขดลวดนะครับของขดลวดทองแดงนะครับ ไหลมานะครับ จะมาสุดตรงนี้นะครับตรงปลายนะครับเห็นไหมครับ ตรงปลายครับ เขาจะปิดเอาไว้นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี่ครับ ลมจะเข้าไปนะครับตรงรูกลวงนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันให้ให้ ทุกท่านได้เข้าใจง่ายนะครับ หลอดนะครับ หลอดนะครับ เมื่อกี้ ตรงปลายมันจะปิดใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะปิดตรงปลายไว้ โอเคครับ ตรงนี้ผมปิดตรงปลายนะครับเหมือนกันกับเจ้าตัวนี้นะครับ ทีนี้ ขีดตรงไหนเนาะ โอเคนี่นะครับ นั่นลง นะครับ ผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะครับ การทำงานมันก็จะคล้ายๆนะครับภายในขดลวดทองแดงนะครับมันจะเหมือนกับหลอดนะครับ ข้างในมันจะมีลมนะมีรูนะครับรูข้างใน เป็นรูกลวงนะครับ ทีนี้ผมจะมาหมุนนะครับ อ่ามันต้องหมุนมา โอ้ย อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นขดลวดอย่างนี้นะครับ แบบนี้ โอ้โหมันไม่ได้ ผมไม่ได้เตรียมหลอดเอาไว้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้ครับอันนี้เป็นขดลวดนะครับ ทีนี้เวลาเราอัดลมนะครับ อัดลมเข้าไปนะครับ พออัดลมเข้าไปปั๊บ มันจะมันจะค่อย ดันออกนะครับดันออกตรงนี้ก็จะเป็นตัวชี้นะครับเห็นไหมครับชี้ เลขนะครับสมมติว่าตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะครับพอเราอัดลมเข้าไปนะครับ อัดลมเข้าไป มันจะมันก็จะขยายตัวนะครับเป็นวงกลมเข็มก็จะชี้มาอย่างนี้ครับเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับ พอเราปล่อยลมนะครับ พอเราปล่อยลมออกเข็มก็จะตกลงมานะครับตกลงมา ตกลงมาอย่างเงี้ยอ่าอันนี้เป็น อ่าผมจะอธิบายง่ายๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมหลอดเอาไว้ปกติผมว่าจะทำไว้นะครับพอดีวันนี้ยุ่งนะครับ คล้ายๆกันนะครับเห็นไหมครับ ลมเข้านะครับลมเข้ารูนี้ พออัดลมเข้าไปเข็มก็จะค่อยขึ้นมาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ย แล้วก็พอเราปล่อยลมเข็มลดลงนะครับ การทำงานของมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจการทำงานของมันนะครับ เราก็จะสามารถที่จะซ่อมมันได้นะครับ เกจของท่านเสีย แล้วก็สามารถซ่อมได้ นะครับ อ่า อี พี นี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามมาไว้นะครับผม อี พี ต่อไป เราจะพูดกันถึงเรื่องอะไรก็ติดตามชมนะครับ อี พี นี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ